ประทะบล็อกเกอร์ @macroart จากพันทิป .com @octopus จาก roysan.com และสุดยอดแฟนพันธ์แท้สมาร์ทโฟน
และในส่วนของตัวคลื่น1800ครับมันมีกรณีที่ว่ามันหมดสัมปทานไม่พร้อมกัน
ใช่ครับ
มี2เจ้าหมดก่อน
ครับ
อีกเจ้าหนึ่งหมดทีหลังแล้วจะประมูลยังไงคือต้องรอให้อีกเจ้าหนึ่งหมดก่อนด้วยหรือเปล่าจะได้เป็นคลื่นก้อนเดียวกัน
ก็คือคลื่น1800เนี่ยมีอยู่กับ DTAC ด้วยนะหมดสัญญาสัมปทานปี61นะ อีกส่วนหนึ่งอยู่กับ DPC กับ True Move ซึ่งจะหมดสัญญาสัมปทานวันที่15กันยายนนี้ เอ๊ะแล้วทำไมไม่ประมูลไปเลยทีเดียวหรือว่าต้องรอไหม อันนี้กสทช.ไม่สามารถไปทำอะไรกับสัญญาสัมปทานที่จะหมดลงในอนาคตเพราะเนื่องจากว่าตามกฎหมายแล้วเราจะไม่เข้าไปก้าวก่ายสัญญาสัมปทานที่ยังไม่หมดเราจะไป บริหารจัดการได้ต่อเมื่อสัญญาสัมปทานหมดลงแล้วเท่านั้น
นั่นก็แปลว่าไอ้คลื่นความถี่1800เนี่ย แยกประมูลได้
ถ้าคลื่นมาพร้อมกันหมดแล้วเป็นแถบเดียวกันเนี่ยโอ้จะดีมาก จะทำให้การประมูลเนี่ยจัดการได้ง่ายขึ้นและก็บริหารทางเทคนิคได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าหากแยกประมูลถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันเพียงแต่ทางเทคนิคเนี่ยอาจจะซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็ ทางการออกแบบโทรคมเนี่ยอาจจะต้อง มีการออกแบบที่ซับซ้อนมากขึ้น เท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้โทรคมนาคมเนี่ยมันโอ้โหเทคโนโลยีมันไปไกลมากมันจะทำยังไงก็ได้ด้วยซ้ำอุตสาหกรรมโทรคมเราค่อนข้างซับซ้อนถึงขนาดที่เรียกว่ามีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกบอกซับซ้อนที่สุดในโลก นี่เรื่องจริงนะครับ เขาบอกว่าโอ้สัญญาสัมปทานมีพร้อมกับใบอนุญาต ตีกันมั่วเลยอะไรเงี้ยซึ่งยากมากที่จะบริหารจัดการเขาก็เห็นใจกสทช.แต่มันทำไงได้นะครับเราก็ต้องค่อยๆแกะทีละปม ในที่สุดแล้วประเทศของเราก็คงจะผ่านจุดนี้ไปได้แล้วก็จะมีบริการโทรคมที่มีคุณภาพมากกว่านี้ซึ่งตอนนี้ถือว่าคุณภาพเนี่ย พี่บอกตรงว่าพี่ยังรับไม่ได้ แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันพัวพันมานานเราก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปอย่างที่น้องพัดถามว่าเอ๊ะ ถ้ามันมาทีเดียวเลยแน่นอนครับดีกว่าแน่แต่ว่าด้วยความที่ทางกฎหมายแล้วเราไม่สามารถไปทำอะไรได้แบบนั้นเราก็ต้องทำดีที่สุดเท่าที่อยู่ในสถานการณ์ที่ทำได้ตอนนี้นะนอกเสียจากว่าอยู่ๆแคทกับ DTAC รวมกันเอามาคืน <laughs> ถ้าคู่สัญญาเห็นชอบพ้องกันว่าเราหยุดสัญญากันนะ แล้วเอาไปให้กสทช.เขาจัดการเนี่ยทำได้ครับ
ต้องคู่สัญญาสองฝ่ายสองฝ่าย
ต้องคู่สัญญานะครับ <laughs> ก็แน่นอนดีครับเพราะว่าเป็นสัญญาระหว่างสองคนสองฝ่าย นะครับกสทช.ไม่ได้เกี่ยวเลย เพียงแต่กสทช.กำกับดูแลคุณภาพนะ เรื่องผู้บริโภค แต่พอหมดสัญญาสัมปทานนั่นแหละถึงเข้าไปได้ ครับ
อยากจะเสนอทางกสทชว่าน่าจะจัดเหมือนกับว่ากสทชกับบล็อกเกอร์เนี่ยทำงานร่วมกัน
ให้รถตรวจวิ่งนำหน้าแล้วเขาจะถ่ายทอดสัญญาณมาที่รถบัสเราไปเห็นกับตาเลยแล้วมีเครื่องมือวัดเป็นแผงเลยแล้วพี่ชี้ดูมันทำอะไรนะครับ